คิดยังไงถึงได้สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ครับ
วันหนึ่งนะครับผมนั่งทำงานอยู่เขามากันสามคน แล้วเขามาถามผม ว่าทำเครื่องดนตรีได้ไหมทำกลองชุดได้ไหมแล้วก็มีเพื่อนเขาบอกว่าทำไม่ได้หรอก
ครับ ครับ อ่า
ดูเขาสิเขานั่งทำเขายังนั่งทำอยู่ข้างถนนอยู่เลย
หลังจากที่เขาพูดแบบนี้มาแล้วต้นทำไงครับ
หยิบขึ้นมาทำเลยครับจนน่าจะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมทำเสร็จ
โอ้โห
รู้แล้วทำไมฝรั่ง
โอ้ยตายแล้ว โอ้โห
ขอขอบคุณมากๆนะครับที่จุดประกาย ไฟที่อยู่ในตัวผมที่อยู่คนข้างถนนอย่างผมให้ให้รู้ว่าผมทำได้ครับถ้าเกิดไม่มีท่านสามคนนั้น ผมก็คงทำงานชิ้นนี้ออกมาไม่ได้ผมก็คงสอนลูกศิษย์ที่อยากจะทำงานพวกนี้ไม่ได้ครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่รายการ Super Hundred นะครับให้ มีภารกิจให้ผมทำนะครับ เป็นวันแรกที่ผมจะเริ่มทำงานนะครับเป็นงานที่ถือว่ายากแล้วต้องใช้เวลานาน ผมต้องส่งคลิปให้ทางทีมงานทุกวันนะครับ
ต้นถ่ายทำเองครับ แล้วส่งคลิปมาที่ทีมงาน
โอ้
ลดต้นทุนการผลิต
ใจจริงๆ
เราไม่ต้องเสียเวลาเดินทางกล้องไม่ต้องไปจับเขาทำให้เรา
ถ่ายเซลฟี่เอง
ขอบคุณต้นมากนะครับขอบคุณมากคืองานการตัวเองก็แทบไม่ได้ทำนะต้องคอยมาตั้งกล้องให้รายการด้วยโอ้โห
ยินดีครับ ครับถึงผมจะไม่ได้ทำงานตัวเองแต่ผมได้ทำงานที่มีภารกิจที่ยากขนาดนี้ผมทำไปด้วยผมมีความสุขผมยิ้มได้ทั้งวันในเวลาที่ผมได้ทำงานนะครับ
ครับ นี่นี่เขาคิดบวกนะอ่าเขาคิดบวกเขาคิดบวก คือคลิปนี้ครับไม่ได้เล่าทั้งสี่สิบกว่าวันนะครับแต่เราเลือกเล่าให้ท่านทั้งสามท่านได้เข้าใจมากขึ้นไปดูต่อเนื่องนะครับ นี่อีกวันหนึ่งนะครับ นี่เหมือนสารอะไรสักอย่างนะครับ อีกวันหนึ่งครับ
ก็นั่งทำตรงนี้ตลอด
คือว่างก็มาทำครับ นี่คือเป็นส่วนๆนี่นี่มือนะครับมือ มีมือ ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการครับ ต้นใช้เวลาไป สี่สิบสี่ วัน ในการสร้างสรรค์งานเนี่ยครับจะเป็นการทำในแต่ละส่วนของชิ้นงานครับ แล้วก็มาประกอบในสตูดิโออีก สอง วัน
อืม
ทีมงานครับ นี่กำหนดท่าครับ โอ้ลวดลวดหนามากครับ ลวดเส้นใหญ่มาก นี่คือทำอะไรฮะ อ๋อ ทำให้เขาม้วนตัว
ครับ
อือหือ
โอ้โห ตายแล้ว
อ๋อโอ้มันต้องประกอบขนาดนี้เลยอ่ะ
โอ้โห วันแรกครับ ใช้เวลาประกอบร่างไป สิบ ชั่วโมง
อืม
งานยังไม่เสร็จครับ ต้องทำต่อเนื่องครับ โอ้โห นี่คือดูมีความโค้งเป็นกระหนกหน่อยๆนะครับ
โอ้โฮ หนุมานเปล่า
เหรอครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
หนุมานไหม
เราเห็นตรีครับ
ใช่
โอ้ย
อุ๊ย
โอ้
และผลงานสร้างสรรค์ สี่สิบสี่ บวก สอง วัน
ครับ
ของต้นจะเป็นอย่างไรครับ ทีมงานครับ มาเลยครับ ชิ้นงานที่ต้นใช้เวลาสร้างสรรค์ สี่สิบหก วันครับ ท่านคณะกรรมการครับ ต้นบอกกับทีมงานว่างานชิ้นเนี่ยครับสำหรับเขาเขาพอใจแค่
แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือเขาอยากตกแต่งอะไรมากกว่านี้เพียงแต่ว่าด้วยเงื่อนไขเวลาของรายการครับ คือจำเป็นต้องมาแล้วครับ ท่านผู้ชมพร้อมนะครับ ทีมงานครับ มาเลยครับ
โอ้
โอ้โห
โหยังโหดโอ้ย
โอ้โห
วันนี้บ้าไปแล้ว
แก้วพอดีไฟเป๊ะ
โอ้โฮ
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วหนุมานล่อแก้ว
สำหรับเราเนี่ยวิจิตรมาก
โอ้สุดยอด
โอ้โฮ
ไม่ไม่มีทิ้งเลยอ่ะไม่มีแบบเอ้ยเห็นไม่ข้างหลังแบบไม่ทิ้ง
โอ้โฮข้างหน้านี่ก็ละเอียดมากนะเนี่ย
ต้นได้แรงบันดาลใจจากอะไรครับ
ที่ผมทำงานลวดมาหลายปีแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ก็อยากจะให้ต่างชาติ อยากจะให้คนไทยได้ได้ได้ชมงานของบ้านเราบ้าง
งามวิจิตร
ท่านคณะกรรมการครับและพิเศษสุดครับ
ค่ะ
งานชิ้นนี้ครับต้นเขาตั้งใจบอกกับทีมงานเลยว่าเขาจะไม่เก็บไว้กับตัวเอง
ค่ะ
เขาจะนำงานชิ้นนี้ไปประมูลครับ
โอ
ต้นครั้บให้อธิบายนิดนึงครับ
ครับงานชิ้นนี้ผมจะนำไป ประมูลนะฮะ
อืม
ครึ่งหนึ่งผมจะเอาไปมอบให้โรงพยาบาลที่โชคชัยนะครับอำเภอโชคชัยที่โคราชนะฮะ เอาไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งผมจะเอาไปสร้างโบสถ์นะครับที่จังหวัดพะเยาครับ
สาธุ
เงินทุกบาททุกสตังค์ผมจะเอาไปให้วัดที่พะเยาแล้วก็ที่โรงพยาบาลโชคชัยทั้งหมดครับ
ขอบคุณต้นมากครับขอบคุณต้นมากครับขอบคุณครับ
ที่ประมูลได้ครับ
ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอด
สุดยอดจริง
ท่านคณะกรรมการรู้สึกอย่างไรกับผู้ชายที่ชื่อต้นคนนี้ครับ
ผมชอบบุคลิกและสายตาของต้นตั้งแต่เดินออกมาแล้วครับสาววัยรุ่นเราก็จะบอกว่าพร้อมบวกอะ ไม่ได้บวกคนนะบวกทุกอย่างในชีวิต มันคือการพุ่งเข้าหาเมื่อเราเจออะไรก็ตามไม่รู้แหละพุ่งทำเจอทางตันนั้นก็พุ่งใส่ มันทำให้ต้นมีวันนี้มันทำให้ต้น เป็นคนที่มีฝีมือขนาดนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ตามหาอะไรสักอย่างในชีวิตเนี่ยเขาจะได้พลังใจที่เต็มเลยจากต้นในวันนี้
อืม
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับต้นและเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญครับความฝันวันนี้ครับอยากขออุปกรณ์ครัวเพื่อไปทำบุญครับ ทั้งสามท่านครับ
ครับ
พวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับต้นขอบคุณมาก พี่ซุปแจ้งเรื่องความฝัน
ครับ
แจ้งเรื่องความเป็นคนสู้ชีวิตของต้นและความสามารถของต้นไปยังผู้ใหญ่ King Power ว่าเรามาวันนี้ครับความฝันเพื่อผู้อื่น King Power ยินดีมากและเตรียมมอบบางสิ่งให้กับต้นครับรบกวนหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้าห้าเก้าเลยครับ ทีมงานครับขอความฝันของต้นด้วยครับ ใครเคยไปงานบุญจะเห็นว่านี่คืออุปกรณ์จำเป็นมากครับ ต้นพร้อมแล้วหันมามองนี่แหละครับ นี่คือความฝันที่มอบให้กับต้นครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตรงนี้มีอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับอุปกรณ์เก็บความเย็น
ครับ
รวมกันตรงนี้ครับ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ทาง King Power กลัวว่าต้นจะขาดเหลือก็เลยเติมเงินให้ต้นไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมที่ต้องการอีก หนึ่งหมื่น บาท
ขอบคุณมากๆครับ
รวมวันนี้มอบให้กับต้นนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทจาก King Power ครับ ต้น
ครับ
มีของแถม มีของแถมให้กับคนที่เต็มไปด้วยความฝันและความมุ่งมั่นอย่างต้น อาราบัตมีของแถมมอบให้
โอ้โหอย่างเยอะ
เหมาะกับเรามากมาดูใกล้ๆครับ สำหรับคนที่มีความฝันและความตั้งใจนะครับทางกาแฟอาราบัตสปีดครับพร้อมสนับสนุนทุกความมุ่งมั่นและเติมพลังให้กับต้น ไม่ใช่แค่นี้นะครับ
ขอบคุณครับ
มอบให้ดื่มฟรีตลอดทั้งปีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับท่านคณะกรรมการครับนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจของเราครับอัจฉริยะเกินร้อยผู้ใจบุญนะครับศิลปินนักดัดลวดของเราครับต้นครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต้นครับขอบคุณมากที่มารายการครับ
ขอบคุณมากเลยนะขอบ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
หลังจากบันทึกเทปรายการ ต้นและเพื่อนๆ ก็ได้ไปที่โรงเรียนศรีอุดมวิทยาจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อทำตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
รู้สึกมีความสุขมากๆครับที่ผมได้เอาความสามารถของผมไปแลกอุปกรณ์การทำครัวมาทำอาหารให้น้องๆได้ได้ทานวันนี้นะครับและผมจะเอาสิ่งของเหล่านี้ไปดูแลคนทั่วประเทศเลยครับขอขอบคุณอีกครั้งครับรายการ Super ฮันเดรต และบริษัท คิงเพาเวอร์ ขอขอบคุณมากๆครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ